สวัสดีค่ะ Nui นะคะ วันที่ สาม มกราคมแล้วนะคะ วันนี้พลังงานเยอะมาก พลังงานที่แสงโซลาร์แฟลชเข้ามาถึงตรงกับวันที่ สาม ที่เป็นพระจันทร์ช่วงพระจันทร์เต็มดวงพอดีนะคะ พลังงานก็เยอะเลยนะคะ แล้วเราก็มีภารกิจที่จะต้องโฟกัสนะคะ ก็คืออนุ้ยก็จะมาอธิบายนะคะว่าปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยสำคัญมาก เราจะต้องเลือกเส้นทางที่เราต้องการเดินนะคะ คืออะไรที่เราทำวันนี้ มันจะส่งผลถึงปลายปีแล้วก็ปีหน้าแล้วก็ถึงสิบปีข้างหน้า ยี่สิบ ปีข้างหน้าเลยทีเดียวนะคะช่วงนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยเป็นการที่เราที่ที่จักรวาลเนี่ยนะคะแยกระหว่างวัชพืชกับธัญพืชนะคะ ก็คือเราจะเลือกเส้นทางที่ไปสูงขึ้นหรือว่าต่ำลง มันขึ้นอยู่ที่เราตรงนี้แหละค่ะ เราต้องเราจะต้องมีสตินะคะ ก็คือที่ที่ผ่านมานะคะ อันนี้เส้นทางสีฟ้าเนี่ยก็ก็พันพัวพัวพันกับเส้นทางสีแดงนะคะ ซึ่งซึ่งเราอาจจะไปพันพัวกลับไปกลับมานะคะ แต่ว่าเส้นทางสีฟ้าเนี่ยจะต้องขึ้นมานะคะ ถ้าเราเลือกนี่คือปี สองพันยี่สิบหก นะคะ แต่พอหลังจากนั้นมันจะขึ้นเด้งขึ้นเลยนะคะ อันนี้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีสติแล้วก็โฟกัสกับสิ่งที่เราทำนะคะ ตลอดวันตลอดคือแบบเราไม่ต้องเครียดนะคะ แต่ว่าทำให้ดีที่สุดว่างั้นเถอะ วันนี้อนุ้ยก็เอ่อเหมือนกับว่าให้คืออะไรที่เป็นกิจวัตรประจำวันก่อนนอนนะคะ ก่อนนอนแล้วก็ตื่นนอน เพราะว่าก่อนนอนเนี่ยเราเราเอ่อเข้าไปในโหมดที่ใกล้มิติอีกมิติหนึ่งมากนะคะ ก็คือจิตเราไปแล้ว แต่คือจิตใต้สำนึกอะเราไปแล้วนะคะ แต่จิตของเราเนี่ยผ่อนคลายแล้ว เพราะว่าหลับแล้ว เพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยจิตเราจะควบคุมนะคะ แต่จิตใต้สำนึกเนี่ยโดนคือจะทำงานในตอนกลางคืน ตอนก่อนจะนอน แล้วก็ตื่นเช้ามา จิตใต้สำนึกก็คือจิตวิญญาณของเรานั่นแหละค่ะ ก็กำลังกำลัง active อยู่ คือจิตของเราเนี่ยยังไม่ตื่น สองอย่างนี้มันต่างกันนะคะ จิตกับจิตใต้สำนึก เพราะว่ากลางวันเนี่ยจิตเรามัน alert แต่ว่าตอนเช้ามาสิ่งแรกที่เราควรทำ เพราะว่าจิตเรายังไม่ตื่นก็คือการที่เราพูดกับตัวเองนะคะ แล้วก็ก่อนนอน ก็คือแอนไว้จะให้ก่อนนอนก่อนนะคะ คือเราจะต้องล็อกล็อกเส้นทางนี้ไว้นะคะ ถ้าเรามีสติเราจะล็อกได้ แล้วก็สังเกตที่ตัวเรา แล้วก็พูดกับตัวเองในตอนกลางคืนก่อนนอนนะคะ หายใจ คือจริงๆแล้วควรทำสมาธิแต่เราก็ตอนที่เราจะผล็อยหลับเนี่ย เราหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็พูดกับตัวเองนะคะว่า ฉันยึดมั่นในเส้นทางที่สูงสุดของฉัน และฉันตัดขาดสัมพันธ์ทั้งหมดจากโลกเก่านะคะ แล้วก็จินตนาการว่าเราเนี่ย ล็อก ล็อกอินก็คือแบบจำได้ไหมคะ ตอนที่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งในอินเทอร์เน็ตที่เขาบอกว่าพูดเกี่ยวกับ เอ็กซ์ อาร์ พี นั่นแหละค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เหมือนจิตของเรานั่นแหละค่ะ เรา lock in เส้นทางนี้นะคะ เรา lock in เส้นทางที่เราจะไปมิติที่สูงขึ้นนะคะ ก็คือเรามีสตินั่นเองนะคะ เรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เรารักษาพลังงานให้กับตัวเราเป็นสิ่งแรกนะคะ เราไม่ไป คือแบบว่าถ้าเกิดเราไม่สนใจสิ่งภายนอกอะเราปล่อยวางได้มากที่สุด เราก็จะ lock in นะคะ lock in เส้นทางนี้นะคะ ไทม์ไลน์ก็คือเส้นทางที่เราไปนะคะ แล้วก็แล้วเราก็หลับอย่างมีความสุขนะคะตอนเช้ามาก่อนที่เราจะทำอะไรทั้งสิ้น ก่อนที่เราจะลืมตาด้วยซ้ำหรือว่าถ้าเราจำคำพูดแบบนี้ไม่ได้นะคะ ให้ตื่นขึ้นมาแล้วเอามาอ่านนะ เอาไปเขียน เพราะว่านุ้ยก็แชร์สิ่งพวกนี้ในไลน์แล้วก็ในใน Facebook นะคะ ตอนเช้านะคะแอนนุ้ยก็คืออันนี้แอนนุ้ยเขียนเมื่อกี้นี้เองนะคะ คือแอนนุ้ยฟังคลิปที่ดีๆ แล้วก็แปลมาแล้วก็เขียนเขียนคือฟังไปน้ำลาย <laughs> ไม่ใช่น้ำลายนะน้ำตาไหลเอามาอ่านอีกรอบหนึ่งก็ยังน้ำตาไหลนะคะ คือคือคือถ้านุ้ยร้องไห้ก็ขอโทษทีนะคะ เพราะว่าเสียงก็เสียงก็แหบอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าไม่สบายเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ลูกๆก็ไม่อยู่สามีก็ไม่อยู่นะคะ สามีไปออกกำลังกายเขาเขาอินมากกับออกกำลังกายนะคะ ตอนนี้ตื่นแต่เช้าปกติเขาไม่ได้ตื่นแต่เช้าแบบนี้นะคะ แต่ปีนี้เปลี่ยนเปลี่ยนทุกอย่างเลยอะแล้วก็ลูกๆก็ไปประชุมนะคะ ไปประชุมก็คือคนที่เขาเป็นนักธุรกิจน่ะเขาจะมีการประชุมพบปะกันในช่วงปีใหม่นะคะ เหมือนกับว่าเขาก็มีประชุมที่นิวยอร์กนะคะ ก็เลยไม่มีใครอยู่อนุก็เลยได้มีอยู่บ้านคนเดียวนะคะตอนเช้านะคะ ให้พูดกับตัวเองนะคะ คือให้พรกับตัวเองนั่นเอง เรามีพลังนะคะ เราคือพระเจ้า สิ่งนี้เนี่ยไม่มีอะไรจะต่อต้านได้จำได้ไหมคะ ที่ว่าไม่มีอะไรจะหยุดสิ่งนี้ได้ เพราะมันเป็นกฎของจักรวาล ซึ่งถูก ควบคุมมานานก็คือแบบว่าเขาควบคุมพลังงานใช่ไหมคะแล้วเขาก็ คล้ายๆว่าทำให้คนลืมอ่ะ แล้ว ถ้าคนลืมกฎนี้อ่ะคนก็จะไม่มีความสุขแต่ว่าถ้าเราเข้าใจ แล้วก็นำพลังนี้มาใช้เราจะมีความสุขมากนะคะ อาณาจักรของพระเจ้าอยู่ ภายในตัวฉันอันนี้คือสิ่งที่เราจะพูดกับตัวเองนะคะ เขียนก็ได้พูดก็ได้เขียนแล้วก็อ่านก็ได้ วันนี้ ฉันเลือกที่จะยกระดับจิต ให้สูงขึ้นวันนี้ฉันรำลึกได้ว่าฉันมีพลัง พลังที่พระเจ้าถักทอไว้ในตัวฉัน วันนี้จิตฉันแจ่มใส วันนี้หัวใจฉันมั่นคง วันนี้วิญญาณฉันสอดคล้องกับร่างกายฉัน วันนี้ ฉันเลือกดึงดูดความรักเหนือความกลัววันนี้ฉันดำเนินชีวิต ตามความประสงค์ของพระเจ้า วันนี้สิ่งดีๆเข้ามาหาฉัน วันนี้ฉันปล่อยวาง วันนี้ฉันเปิดรับพรแม้ว่าพรนั้นยังมาไม่ถึง วันนี้ขอบคุณ วันนี้ฉันขอบคุณและซาบซึ้งที่ได้ตื่นมา ขอให้ถ้อยคำเหล่านี้ซับ เข้าไปซึมซับ เข้าไปใน ทั่วซึมซับทั่วร่างกายฉันเหมือนแสงแดดที่อบอุ่นขอให้ถ้อยคำนี้ ฝังแน่นในจิตใต้สำนึก ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะถ้าเราปฏิบัติแบบนี้อย่างสม่ำเสมอและมีจิต มีสตินะคะทั้งคือ ไม่ต้องเครียดนะคะอนุ้ยก็แนะนำไม่ต้องเครียดนะคะบางทีอนุ้ยก็ ตื่นเต้น แล้วก็อยากทำนะคะคือเวลา คือตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะอนุ้ยก็เหมือนกับ มันมันรู้สึกซาบซึ้งมันรู้สึก มันรู้สึกว่า เราทำไมเจอแต่สิ่งดีๆอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนเจอด้วยนะคะขอให้ทุกคนค้นพบ ลำลึกชาติได้ สิ่งที่สำคัญก็คือเราลำลึกชาติได้ก็คือเรา เรายอมรับว่าเราเนี่ยคือพระเจ้าเพราะว่าบางคนคิดว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นศาสนานะคะแต่จริงๆแล้วพระเจ้าไม่ใช่ศาสนานะคะพระเจ้าเป็นพลังงาน ที่ ที่อยู่ในตัวเรานี่แหละดั้งเดิมแต่ว่าเราน่ะไม่ได้สนใจเราลืม เราลืมเรายึดตรรกะมากเกินไปเราก็เลยลืมแต่ตอนนี้ตรรกะกำลังละลายไปนะคะการที่ละลายไปก็คือเราไม่ได้สนใจตรรกะแล้ว ความกลัวอะไรที่เราเคยมี ความคิดเห็นอะไรที่ความเชื่ออะไรที่มันไม่ใช่ความจริงที่เราเคยมี มันก็จะหลุดออกไปนะคะมันจะละลายไปโดยอัตโนมัติถ้าเราไม่ได้สนใจนะคะ โอเคค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ